ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็น สวัสดีช่วงเวลา5 โมงกว่าครับ วันนี้อยู่ที่ ตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลาครับมาเดินตลาดนัด วันเสาร์อาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ครับผม ก็มีฝนโปรยปลายลงมา ครับฝนโปรยปลายลงมาวันอาทิตย์ ก็ไม่แรงมากไม่เหมือนวันศุกร์วันเสาร์อ่ะฝนตกแรงครับ ท่วมเลยถนน อันนี้ก็ไม่รู้ว่า จะลงมาอีกไหมจะแรงไหมเมื่อวานท่วมเลย2 วันวันศุกร์กับวันเสาร์ ครับ วันนี้ก็ เบาไม่แรง ครับ ก็เลยมาเดินตลาดได้ ฝนเยอะครับ คนก็คงมาหากับข้าวกัน ครับเมื่อวานโดนฝนกัน เยอะพอสมควร ข้าวก็เยอะ แต่ผมคงรีบซื้อรีบกลับ ซื้อรีบกลับกันครับผม ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลาเขาก็จะมีของขายทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ กับข้าวก็เยอะครับมีมากมายหลายอย่าง กินอะไรแบบไหน หอยฟองหอยแครงอะไรก็มีหมด ครับผม จะอยู่ในบริเวณ โรงเรียนเลยนะครับ
ไข่เป็ดไข่เป็ดไข่เป็ด
โรงเรียนเทพลีลา
แผงละ110 บาท110 บาท
ครับ
ไม่เร่งสีไม่เร่งอาหารนะจ๊ะปลอดภัยจากแผงละ110 บาท110 บาท
ครับ กับข้าวเยอะครับ
ไข่ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่ลูกใหญ่ๆ
ข้าวเยอะ คน ก็เยอะ
แผงละร้อยเดียวร้อยเดียว
มีแต่กับข้าวน่ากินน่ากินนะครับทุกคน
ใครมีบัตรสวัสดิการมาใช้บริการได้เลยนะพี่ไข่คนจ้าราคาถูก
อยู่ย่านรามคำแหงถนนรามคำแหงหน้ามอรามนะครับ ตลาดเขาก็จะขายเสาร์อาทิตย์ อยู่ในโรงเรียนเลยโรงเรียนเทพลีลา ครับ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับทุกคน ครับ โอ้คนเยอะเยอะเหมือนกัน ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะครับ เพราะคนเยอะคนแน่น ก็อาจจะไม่เห็นของ ครับทุกคน
แม่หนูอ้วนแน่เลย
น่ากินน่ากินกับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยครับ ดีครับตกลงมานิดเดียวไม่แรงมาก ไม่ถึงกับแฉะมาก ถ้าแรงมากก็เดินไม่ได้เดินไม่ได้ ชมกันไปนะครับทุกคน ชมกันไปชมกันไปจะมีอยู่หลายล็อกนะครับ อันนี้อยู่โซนทางติดอาคาร ครับผมอันนี้ก็จะทะลุทางออก
ไปอ้วนไป
ครับมาเชิญนะครับ บาร์บีคิว อาหารสดอาหารแห้งมีครบ ครับทะลุทางออกแล้วนะครับโซนทางออก อันนี้เป็นเนื้อสด ครับ นี่ก็เป็นอาหารทะเลฝั่งทางเนี้ย อาหารทะเลครับ นี่อีกโซนด้านหนึ่งนะครับทุกคน ครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไว้จบไว้พักแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน สวัสดีมีความสุขนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ การติดตาม สวัสดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ